การจังหวัดสงขลา ผู้เชิญวาง
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับหลังจากพิธีนะนะครับ ซึ่งทาง วันนี้ก็ได้รับคุณครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้เห็นความสำคัญ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนธนัทธายะ ติสุติยัมปิมยังพันเต วิสจามะ ตติยัมปิมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาระนังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณัง เวระมณี สิกขาปะยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
เรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีตัตมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตกุศลธรรมา กุศล ธรรม
สามารถใช้จ่ายได้ตามความประสงค์ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากอยู่ในที่สุขแล้วไซ
ยะถาวาริวหาปุเอวะเมวะอิโตทินังเปตุมหังคิปะเมจันโทปัณณะระโสยะถา วิวัช